ดูวิวครับ โอ้โห อันนี้มันเกินไป เราทำตำแหน่งอะไรครับ
เออ อยู่ทีม Pixel อะค่ะ ที่เป็นโทรศัพท์
ครับ
ตรงเนี้ยค่ะมันจะแบบมีคาเฟ่สามคาเฟ่
ฮะ ซึ่งตรงนี้ทั้งหมดก็คือฟรีหมดเลย กินได้หมดเลยโอ้
ฟรีหมดเลย
ใครอยากนอนกลางวันก็ไป nap pod ก็ได้อะไรอย่าง
โอ้โหสุดยอด
เป็นสวัสดิการ
แล้วตึกมันแบบเท่มาก ดูหลังคา เขาบอกหลังคาเป็น Dragon Skin นะ คือทำเหมือนเกล็ดมังกร เข้าใจว่าน่าจะเป็นพวกโซลาร์แผงแล้วนะครับ ออกแบบโดย Bjarke Ingels นะ เป็นตึกแบบ next generation อะอะไรด้วย
เป็นออฟฟิศด้วยเป็น Visitor Experience Center ด้วย
อ๋อ แต่ได้ยินว่าจริงๆ นอกเหนือจาก Visitor Experience ก็จะเป็นออฟฟิศที่เป็นแบบ Gemini
ใช่ทีม Gemini
อุ้ย
จะนั่งอยู่ที่นี่
เหรอ แล้วในฐานะคนที่อยู่ที่นี่เรารู้สึกยังไง เราเห็นนวัตกรรมใหม่ๆตลอด
พวก Product ต่างๆ เวลาก่อนจะออกเนี่ยเราก็ได้ test
แนะนำหน่อยคนที่อยากมาทำงาน คนเก่งๆ หรือว่าเนี่ยอยากได้รายได้ที่สูง อยากมาอยู่นี่เมืองแบบนี้ วิวอย่างนี้ อากาศดีอย่างนี้ อยากจะมายืนอยู่จุดเนี้ยต้องทำยังไงครับ ซิลิคอนแวลลีย์จุดเริ่มต้นของสตาร์ทอัพพลิกโลก ศูนย์กลางนวัตกรรมสุดล้ำ ต้นกำเนิดของคอมพิวเตอร์ และอนาคตของเทคโนโลยีเปลี่ยนโลก รถยนต์ไร้คนขับ เอ ไอ ร่วมสำรวจเส้นทางแห่งนวัตกรรม และบทเรียนจากบริษัทและสถาบันชั้นนำระดับโลก ทำไม นวัตกรรมจึงเกิดขึ้นในดินแดนแห่งนี้ ซีรีส์พิเศษของรายการ The Secret Sauce Silicon Valley หุบเขาเทคโนโลยี ปฏิวัติโลก ตอนนี้เราอยู่บริเวณออฟฟิศของ Google นะครับ แล้วก็มีเรียกว่าเป็นไกด์ทัวร์กิตติมศักดิ์ สวัสดีครับ
เออสวัสดีค่ะ
แนะนำตัวนิดนึงครับ ฝั่งคุณครับ
ชื่อเน็ตค่ะ อยู่มา สิบสี่ ปีแล้วค่ะอยู่
โอ้ยเรียกว่าเป็นแบบระดับ
ซานฟรานซิสโก
ยังไม่ถึงเกรเกอร์ใช่ไหม
มีมีชื่ออื่นไหม ยังยังไม่ Greger ยังไม่ Greger
เป็น Googler
ใช่ เป็น Googler
ตอนเราทำตำแหน่งอะไรครับ ทำเกี่ยวกับอะไร
เอออยู่ทีม Pixel อะค่ะ ที่เป็นโทรศัพท์
ครับ อ๋อ
แล้วก็ทำอยู่ Partnership
ครับ
ก็จะทำเกี่ยวกับเอ่อ Solutioning หรือ Ecosystem Partner แต่ตอนนี้ก็คือจะเน้นเรื่อง
ครับ
เอ ไอ เพราะจริง ๆ แล้วอะทุกอย่างใน Google ตอนนี้มันก็มีแต่คำว่า เอ ไอ
อ๋อ
Hello?
Hi, I'm Gemini.
The most powerful A I chips in the world.
A I.
A I is going to have more impact than even the personal computer, the phone, the internet. This is the biggest technical advance in my lifetime.
อาโอเค
ก็จะ overuse นิดนึง ใครๆก็จะแบบ เอ ไอ เอ ไอ
ครับครับ
เราก็ เอ ไอ ด้วย เราก็ Gemini
ท่านล่ะครับ จะยื่นไมค์ให้นิดนึงนะฮะ ยื่นแก้วกาแฟ
โอเคค่ะ
นี่เราใช้แก้วกาแฟเป็นไมค์
ชื่อแตงค่ะ
ครับ
เป็น program manager เหมือน project manager แต่ว่าแบบพอหลายๆโปรเจกต์เขาก็จะเรียกว่าโปรแกรม
อ๋อ
ใช
โอเค
่
อยู่มานานยังครับ
ก็ อยู่มาสิบสองจะสิบสองปีแล้วค่ะ
โห นี่คือคนที่อยู่มาแบบ
รุ่นเดอะเหมือนกัน
เดอะมาก
testimonial เหมือนกันนะ
ส่วนแตงนี้อยู่ฝั่ง Search
อืม
อ่าก็คือ support engineer ในการ scale
ครับ
เอ่อฟีเจอร์ต่างๆของใน
ครับ
Search เนี่ยค่ะ
โอ้ น่าสนใจ
Google หนึ่งในบริษัทเทคโนโลยีที่ทรงอิทธิพลที่สุดของโลก ทำธุรกิจหลายประเภทมากครับ ตั้งแต่ Google Search ที่เราใช้กันอยู่วันนี้ แล้วก็ขยายสู่อาณาจักรเทคโนโลยี ตั้งแต่ YouTube Google Cloud ระบบปฏิบัติการ Android มือถือ Pixel รถยนต์ไร้คนขับ Waymo ไปจนถึง DeepMind เอ ไอ แล้วก็ธุรกิจอีกมากมายครับ ปัจจุบัน Google มีพนักงานกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น คนทั่วโลก และติดอันดับบริษัทที่น่าทำงานที่สุดในโลกอย่างต่อเนื่อง ปี สองพันยี่สิบสี่ ข้อมูลจาก Forbes ระบุว่า Google ได้รับการจัดอันดับเป็นนายจ้างที่ดีที่สุดในโลกอันดับที่สอง โดย Google มีวัฒนธรรมองค์กรที่เป็นเอกลักษณ์ครับ เช่น Noogler สำหรับพนักงานใหม่ Greglers สำหรับผู้ที่อยู่มานาน และอีกหลายเลเวลที่สะท้อนวัฒนธรรมองค์กรของพวกเขา คำถามคือ คนที่ได้ทำงานที่นี่จริงๆ เขาใช้ชีวิตกันยังไง และสำคัญที่สุด ทำอย่างไรถึงได้เข้ามาอยู่ในบริษัทที่เปลี่ยนโลกแห่งนี้ครับ
ตรงนี้เขาเรียกว่า Alsa Campus
อัลซ่า
ใช่ค่ะทีมที่อยู่แถวนี้ก็คือจะเป็น Search Assistant
Search อ๋อ นี่ที่เรา
ใช่
Search Google กัน
ใช่ค่ะ Engineer ก็จะนั่งอยู่แถวๆนี้แหละ <laughs> Campus เนี่ยตรงเนี้ยค่ะ
นี่คือ Engineer นั่งอยู่ตรงนี้
มันจะแบบมีคาเฟ่สามคาเฟ่
ฮะ
มี Big Table ตรงนี้ แล้วก็มี
อ๋อ
All Day อ่า
ครับ
brunch
โอ้
ตอนนี้ก็ยังมีนะคะ ชื่อ Heritage แล้วก็อีกตึกหนึ่งตึกสุดท้ายเป็นอาหารแนว
ครับ
Asian ชื่อหวา
อืม ที่เราไปเอากาแฟมาเมื่อกี้
ไม่ใช่อันนั้นเป็น
ไม่ใช่
Big Table
อ๋อ โอเค
ใช่
เป็นบาริสต้า บาริสต้า
ครับครับ ซึ่งตรงนี้ทั้งหมดก็คือฟรีหมดเลย กินได้หมดเลยโอ้สุดยอด
ฟรีหมดเลย เป็นสวัสดิการ
หนึ่งในเอกลักษณ์ที่ทำให้ Google แตกต่างจากบริษัทอื่นๆ ก็คือวัฒนธรรมองค์กร Google เป็นผู้บุกเบิกแนวคิดที่ให้ความสำคัญกับสถานที่ทำงาน เป็นเหมือนกับสนามเด็กเล่นครับ
Google did rethink what workspaces could be. Uh, you know, they thought workspaces could be fun. We had slides in our offices. You know, we bridged, uh, you know, we changed workplaces pretty radically.
อาหารฟรี มีสนามเด็กเล่น มีโต๊ะปิงปอง ไปจนถึงสวัสดิการอื่นๆ ที่ทำให้พนักงานนั้นอยู่ดี มีสุข แล้วก็อิ่มหนำสำราญกันเต็มที่ รวมไปถึงแนวคิด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Time ครับ ก็คือนโยบายที่ Google นั้นให้พนักงานใช้เวลาทำงาน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวเอง ไปสร้างโปรเจกต์อะไรก็ได้ ที่สร้างประโยชน์ให้กับ Google มากที่สุด นอกเหนือจากงานรูทีน หรือการทำงานในหน้าที่ปกติ ตัวอย่างนวัตกรรมที่เกิดขึ้นจากนโยบาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Time เช่น Google News AdSense Gmail ซึ่งผลิตภัณฑ์เหล่านี้ก็ได้ออกมาสร้างความคุ้นเคยใหม่ๆให้กับเรา จนกลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันไปแล้วครับ
แต่ถ้าพูดถึงเดี๋ยวกันต้องขอเสริมว่าถ้าพูดถึงสวัสดิการนะคะไม่ใช่ว่าแค่คาเฟ่นะจริง
ครับครับเชิญเลยครับ ครับ
มีหลายอย่าง
ๆ massage อ่านวดอย่างนี้เราก็ book ได้ใช่ไหมคะแล้วก็มีฟิตเนสแล้วก็มีแบบใครอยากนอนกลางวันก็ไป
อ๋อ
nap pod ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็มีหลายอย่างแล้วก็มี
โอ้โฮ
micro kitchen
ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ในเมืองเมลโลพาร์ค แคลิฟอร์เนีย แลร์รี่ เพจ และเซอร์เกย์ บิน สองนักศึกษาปริญญาเอกจากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด กำลังทำงานในโรงรถเล็กๆ เพื่อสร้างระบบจัดอันดับเว็บไซต์ที่พวกเขาเชื่อว่าจะเปลี่ยนวิธีที่โลกค้นหาข้อมูลไปตลอดกาลครับ เขาตั้งชื่อโปรเจกต์นี้ว่า Backrub ก่อนจะเปลี่ยนชื่อเป็น Google มาจากคำว่า Google ซึ่งหมายถึงเลขหนึ่งตามด้วยเลขศูนย์ หนึ่งร้อยตัว สื่อถึงเป้าหมายในการจัดระเบียบข้อมูลมหาศาลของโลกครับ
คือตอนนั้นน่ะเอ่อแลรี่กับเซอร์เก้เป็นนักเรียนอยู่ที่สแตนฟอร์ดใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
เป็น พี เอช ดี student แล้วก็เนี่ยแหละจะทำ
ครับ
Google เนี่ยแล้วก็เลยไปขอบ้านเช่า แล้วคือซูซานก็เหมือนเพิ่งเพิ่งจะแต่งงานแบบเอออยากหารายได้พิเศษ ก็เลย
อ๋อ
ปล่อยเช่าที่จอดรถ ก็เลยเนี่ยมันแล้วสุดสุดท้ายซูซานเนี่ยเขาก็มาทำ full time ตอนนั้นเขาก็มีงานที่อื่นอยู่แค่ให้เช่าโรงจอดรถสุดท้ายก็มาจอย
อ๋อ ครับ
Google แล้วจนได้เป็น เอส วี พี ได้เป็น ซี
ก็คือเป็นผู้บริหารเลย
ซี อี โอ ของเป็นผู้บริหารเลยแล้ว
เป็นซี อี โอ เลย
เขาเป็นผู้หญิงที่ senior ที่สุดอะค่ะ คือตำแหน่งสูงสุดเขาคือ เอส วี พี นั่นแหละก็คือเป็น
ครับๆอา
ซี อี โอ ของ YouTube จริงๆเขาอะเป็นคนที่บอกให้เป็นคน advice Larry กับ Sergey ให้ซื้อ YouTube
อ๋อครับ
ซึ่งซึ่งซึ่งตอนนี้ก็แบบคุ้มสุดๆคุ้มสุดๆใช่คือ
จริงตอนนี้คือธุรกิจที่แบบเฟื่องฟูนี่ไงที่เราถ่ายกันอยู่ก็เพื่อยูทูบนี่แหละ
ใช่ไหม คือเขาอะเป็นคนที่แบบ revolutionize benefit หลาย ๆ อย่างให้กับผู้หญิงใน
ก็คือทำเรื่อง
tech industry
Google Workplace
ใช่ คือเขาเนี่ยมีลูกถ้าจำไม่ผิดแบบสี่ห้าคนน่ะ เขาเป็นคนที่บุกเบิก maternity leave
อื มจริงเปล่าเนี่ย
paternity leave ให้กับ ใช่ให้กับ Silicon Valley เขาก็คือเขาก็เป็น ซี อี โอ YouTube อ่ะคือเขาเป็นคนที่สร้างอะไรหลาย
ครับ
ๆ อย่าง ก่อนหน้านั้นเขาก็อยู่ Ads เขาเป็นคนที่
อืม
impact หลาย ๆ อย่างในสิ่งที่เราเห็นในณทุกวันนี้
ครับ อ๋อ
twenty-five percent of American women go back to work after ten days. How could that be good for, you know, babies? How could that be good for breastfeeding? How could that be good for maternal depression? Like, it's not just a mother and child issue, it's a societal issue we have.
อ่าเดี๋ยวเราจะเดินข้ามไปฝั่งนู้นซึ่งเป็นตึกที่ผมไม่เคยมานะอันนี้นี่คือตึกอะไรครับ
Canopy
ฮะ
Gradient Canopy ป่ะคะมัน
ไม่มันอะไรนะ customer experience ป่ะ
ไม่ใช่ตึกชื่อตึกสิ
อ่ะ
อ้าวไม่ใช่ชื่อตึก
<laughs> อันนี้เดี๋ยว
นี่คือคนที่
customer
ตัดตัดได้ใช่ไหมคะ
อยู่ Google มาสิบกว่าปี
มันมันตัดได้ใช่ไหม
<laughs> ไม่ไม่ตัดอันเนี้ยดีครับ <laughs> เอาไม่เป็นไรเป็นตึกสวยมากเลย
อ้าว
เฮ้ยมีสวยกว่านี้อีก
มัน อ๋อเหรอฮะ
แต่ว่าอ่ะอันนี้ก็โอเคก็สวยละสวยละ
ไม่แต่มันคอนเซปต์เดียวกันนะไก่
แต่ว่ามันมีความเป็นริ้วๆ
ใช่ใช่คอนเซ็ปต์เดียวกัน ความไม่
อ่ะเดี๋ยวลองไปเดินไปดูกันครับ
ไปค่ะทางนี้ดีกว่าค่ะ
อ่ะทางนี้ดีกว่าใช่ไหม
เพราะว่าทางนี้มันจะผ่านไอ้อันนั้นอะโดมโดมนั้นอะเขาบอกว่ายกมาจาก
อ๋อ
Burning Man อะ
รู้จักไหม Burning Man
คุ้นจังเลยอะ
รู้จัก Coachella ไหมอ่ะ
รู้จักครับ
เออมันจะเป็นฮิตๆแบบนั้นนะคะ Burning Man นี้ Burning Man จะอยู่ในทะเลทราย
อ๋อ เหมือน Tomorrowland
เออแบบอารมณ์แบบมันจะเหมือนทุกคนก็จะไปแบบ showcase art แปลกๆแต่งตัวแปลกๆเป็นตัวของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ่า
Sam Altman แบบ OpenAI ก็ไปอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
คือเขาก็จะไปกันประมาณนี้ค่ะ
ครับครับครับ
คนเริ่มกลับบ้านแล้วด้วยตรงนั้นจะเป็นแบบที่ G-Bus จอด
อ๋อ shuttle
กลับบ้านแล้วเหรอครับ นี่กี่โมงเอง
ก็บ้านไกลก็จะกลับก่อน
อย่าบอก ใช่
นี่สี่โมงเอง
ใช่ก็เนี่ยเขาจะไป showcase art piece แบบเนี้ยค่ะที่
ครับ
Burning Man
อ่ะนี่เราอยู่ที่ Gradient Canopy
ใช่ค่ะ
จริงๆ มันเป็นตึกที่ไว้ใช้ทำอะไรครับ เป็นออฟฟิศด้วย เป็นอะไรด้วย
เป็นออฟฟิศด้วยเป็น Visitor Experience Center ด้วยแล้วก็มีคาเฟ่ด้วยที่แบบเป็นคาเฟ่
อ๋อ มีคาเฟ่
ก็เป็น Google Store
ที่ เออเป็นเป็น Google Store ด้วยแล้วก็เป็นคาเฟ่ที่แบบเปิดให้คนข้างนอกเข้ามาใช้ได้
ครับ แต่ได้ยินว่าจริงๆ นอกเหนือจาก Visitor Experience ก็จะเป็นออฟฟิศที่เป็นแบบ Gemini
ใช่ทีม Gemini
อุ้ย
จะนั่งอยู่ที่นี่
เหรอฮะ
แล้วก็ปกติแล้วอ่ะ batch เราอ่ะจะเข้าได้ทุกออฟฟิศเลยใช่ไหมคะทั่วโลกที่ไหนก็ได้แต่ว่าตึกเนี้ยจะมีความพิเศษจะแบบ
ครับ
restrict สำหรับคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับ Gemini
ใช่
อืม
ก็เป็นความลับนิดนึง
หรืออย่างแบบ DeepMind อย่างเงี้ย
ใช่
อ่าครับ
ที่ลอนดอนเงี้ยโอ้โหเข้าไม่ได้เลย
เออ X ก็เข้าไม่ได้
อ๋อ
X ก็เข้าไม่ได้
เนาะ X ก็เข้าไม่ได
อ๋อ X อยู่ที่
หรือแบบ
้
นี่ปะฮะ
Waymo ก็เข้าไม่ได้
อยู่
X มันพังไปมันมันแยกมันไม่มีแล้ว
แยกไปเลย
อ๋อไม่มีแล้ว
ตอนนี้ใช่
อ่ะ เดี๋ยวลองเข้าไปดูนะครับ
ได้
อย่างน้อยเป็น Visitor Experience
แต่ Google Store มีอยู่กี่ที่
มีสองที่
โทรศัพท์ของ Google นะคะที่ทำจาก Google เลยทำโดย Google เลยก็คือชื่อ Pixel
ครับ
แล้วตอนนี้เราถึงรุ่น เก้า
รุ่นเก้า
ก็คือเราก็มีมาตั้งแต่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าเนี่ยแหละ แล้วก็อันนี้สามารถดึงออกมาได้นะคะ
ฮะ ได้เหรอ ไม่น่าได้
อันเดียวอ๋อนี้ fix อันนี้ได้อ๋ออันนี้อันนี้
อ่า
เราเป็นโทรศัพท์อันเดียวที่เราทำโดย Google นะคะ
ครับ
แล้วจริงๆ Gemini เนี่ยก็ก็เทคโนโลยีของ Gemini ก็มีใน Android Phone หลาย ๆ อันแหละ แต่ว่าถ้าเป็นโทรศัพท์ที่จะได้เอ่อ Gemini Technology ทุกอย่างจาก Google ในเวลาเดียวกันเนี่ยจะมีแค่เราอันเดียว
อืม อ๋อ
ที่ที่มีทุกอย่างนะคะ
ก็คือเป็นเป็นเทคโนโลยีทั้งหมดของ
ทั้งหมด
Google ที่ทำ
ทั้งหมด เราได้รางวัลที่จากเอ่อ Mobile World Conference หรือว่า เอ็ม ดับเบิลยู ซีเป็น
ครับ
Best Phone of the Year
โอ
ซึ่งมันจะเป็นรางวัลที่ค่อนข้างเหมือนกับ
้
prestigious ที่สุดในแง่ของโทรศัพท์
ครับ อ๋อแล้วนี่สีชมพู
ใช่
สนุกไหมครับทำงาน Product ของ Google
จริงๆมันไม่เหมือนกัน เพราะว่าคือสิ่งที่ทำให้เราแตกต่างจริงๆแล้วเนี่ยมันมันมีแบบมีฮาร์ดแวร์ใช่ไหมคะ
อืม
มีซอฟต์แวร์แล้วก็มีเอ
อืม
ไอ การที่เราเนี่ยเป็น software company มาเราเหมือนจะ pivot ให้เป็น hardware company ก็ไม่ง่ายแต่ว่าจริงๆ
อืม
สิ่งที่เชื่อมกันเนี่ยก็คือ เอ ไอ
อืมแล้วเขาบังคับไหมว่าพนักงาน Google ต้องใช้ Google Pixel อะครับ
เอ้ยแต่ว่าถ้าอยู่ทีม Pixel ก็ก็ต้องใช้อะค่ะ
หรือให้ฟรีเปล่า
ฟรีฟรีฟรีแต่คือจริงๆจริงๆพนักงาน
อ๋อโอเค
Google ก็ได้โทรศัพท์ฟรีอยู่แล้วอะ
อ๋อแต่ว่าเป็น corporate phone ไงคะ
เข้าเออเข้า
อ๋อเขาเป็นโฟน
phone คือเหมือนเข้าไปในเข้าไปใน portal ใช่ไหมคะ แล้วก็ไปเลือกว่าจะเอาโทรศัพท์อะไร
ครับ
แต่ว่าพอดีว่าทางนี้อยู่ในทีม Pixel ก็ต้องใช้ Pixel ซื้อเสื้อไปฝากลูกหน่อยไหมมี baby นะ
รักเลย เนี่ยเนี่ยอันเนี้ยมี
จริงๆคุณเคนก็อาจจะมีหมดแล้ว
อ๋อมีหมดแล้วไม่ต้องใช้ใช่ป่ะ
ไม่หมดอุ้ยนี่น่ารัก น่ารักน่ารักกูกู
กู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 เกิ
อ๋อมันมากูกู Google เราจะขับจักรยานไป
ลน่ารัก
Google Bayview นะครับ เป็นตึกใหม่ที่ออกแบบโดย Bjarke Ingels กับ Heatherwick เย้ นี่กำลังจะข้ามไป Google Bayview นะครับโหสวยมากใหญ่มากโหโคตรสวย ไปเลย นี่เหมือนแฟนฉันเลย ดูวิวครับ โอ้โห อันนี้มันเกินไปอ่ะ นี่เหมือนมาเที่ยว คิดดูถ้าคุณประชุมตรงนี้เครียดๆ burnout ก็ให้มันรู้ไป
Bayview ออฟฟิศใหม่ของ Google เป็นหนึ่งในอาคารที่ได้รับการออกแบบโดยให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมครับ มีจุดเด่นคือการออกแบบเรื่องการใช้พลังงาน มีการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ที่ดูเหมือนเกล็ดมังกร ซึ่งประกอบขึ้นจากแผงโซลาร์กว่า เก้าหมื่น แผง สามารถผลิตพลังงานไฟฟ้าได้เกือบ เจ็ด เมกะวัตต์ รวมถึงยังออกแบบให้ทำมุมรับน้ำฝน เพื่อรองเก็บมาใช้เป็นการหมุนเวียนอีกเช่นกันครับ อย่างไรก็ตาม นอกเหนือจากชีวิตใน Google สิ่งที่ผมอยากชวนคุยต่อคือ อนาคตของบริษัทเปลี่ยนโลกแห่งนี้ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ไร้คนขับ หรือนวัตกรรมจาก เอ ไอ พนักงานใน Google เขาได้สัมผัสประสบการณ์ หรือมองเห็นความเปลี่ยนแปลงที่สำคัญนี้อย่างไรครับ
ค่ะ
แล้วในฐานะคนที่อยู่ที่นี่เรารู้สึกยังไงเราเห็นนวัตกรรมใหม่ๆตลอดเวลาแบบเป็นคนที่เหมือนอยู่อยู่ ringside อะอยู่บนรันเวย์เลยอะ
อืม
อืม
มันมันมันความรู้สึกมันเป็นยังไงครับเราได้ทำงานด้วย
ก็ รู้สึกว่ามันใกล้ตัวมากขึ้น
คือเราจะมี process เวลา test อะค่ะ product เนี่ย ก่อนที่จะ launch product อะไรเนี่ย Google เขาจะมีให้คน Google เนี่ย test เขาจะ
ครับ
อืม
เรียกว่าแบบ dog food
Dog food
อ่า
เออ
eat your own dog food
น่ารักเนาะชื่อ
อ๋อเรียกนะคะ
อะไรอย่างเงี้ยก็เราก็จะสามารถลองใช้แล้วก็ให้ feedback feedback ไปที่ product team เขาจะเอาไปแก้ไขแล้วพอมันพร้อมจริงเขาก็เปิดกว้างให้ทุกคนอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ครับครับ
ก็จะเป็น process แบบ standard แต่จริงๆก็คือบริษัทซอฟต์แวร์ก็ก็มี process นี้ทุกที่อะค่ะ
ครับครับ
อืม
But the big news today is that we are launching our new flagship model, and we are calling it G P T four o.
We see so much opportunity ahead for creators, for developers, for startups, for everyone. Helping to drive those opportunities is what our Gemini era is all about. So let's get started.
รอบเนี้ยผมว่ามันเป็นอีก wave หนึ่งจริงๆ ก็คือเรื่องของ generative เอ ไอ Gemini เท่าที่เป็นคนในเนี่ยเห็นความเปลี่ยนแปลงเห็นบรรยากาศแล้วกันในรอบ สามปี ผมว่ามันสาม
อืม
ปีเองนะ ที่มันมันกำลัง hype หลังจาก
อืม
ChatGPT มันพุ่งขึ้นมาเนี่ย
อืม
มันเป็นยังไงบ้างครับบรรยากาศมันตื่นตัวแค่ไหนคนใน Google
ในแง่ของเป็นพนักงานก็คือทุกคนก็ต้องเรียนรู้เกี่ยวกับ Gemini อะค่ะ
อืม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 
เพราะจริงๆคำว่า Gemini จริงๆมันซับซ้อนนะ มันมีหลายโมเดลมันคืออะไรแต่ก่อนมีชื่อ
ครับ
Bard ด้วยซึ่งเป็นแอป
อ่า
อ่า แล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็น
ใช่ใช่ใช่
Gemini Gemini ก็มีหลายหลายอัน Gemini Pro Ultra Nano อะไรอย่างเงี้ยคือ
ครับ เราก็ต้องเรียนรู้ไปด้วย
เราก็ต้องเรียนรู้ใช่ แล้วก็จะจะจะชอบมีคนมาถามว่า เนี่ยค่ะก็มันคืออะไรอะไรยังไงเราก็ต้อง educate ตัวเองเพื่อให้เราทันกับสถานการณ์
อืม ในมุมมองคนทำ
ไปด้วย
Google เองเนี่ยคิดว่า เอ ไอ เข้ามาเปลี่ยนแปลงการทำงานหรือชีวิตมากแค่ไหน
มากนะ
อืม
มาก
ประชุมก็ใช้ Gemini จดจดประชุม
ช่วยประชุม
อืม
อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
จดโน้ตจดโน้ต
หรือว่าแบบทำโปรเจกต์อย่างไรอย่างเงี้ยก็เริ่มให้มันช่วยแบบคิดละว่า task มีอะไรบ้าง
อ๋อ
ส่วนตัวที่ชอบมากเลยอะค่ะ คือ Help me write
อ๋อ
ชอบมากเพราะว่าภาษาอังกฤษไม่ใช่ภาษาแม่ใช่ไหมคะ
ครับ
สมัยก่อนเนี่ยจะเขียนอีเมลอะไรสักอย่างเนี่ยนานมากแบบถ้าเป็นอีเมลสำคัญ
อา อาๆ ครับ
เดี๋ยวนี้เขียนแบบเขียนไปแล้วให้มัน polish แบบมาแล้วแบบโอ้
อืม
ดีมากคือรู้สึกว่าตัวเอง productive ขึ้นเยอะมาก
อ๋อ
เพราะฉะนั้นในฐานะคนที่ไม่ใช่แบบ native speaker เนี่ยโอ้
ครับ
มันดีมาก
มันช่วยเราเยอะมากเลย
มันดีมาก
ครับๆเออเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่อยู่กับเราแล้วแน่นอนและเปลี่ยนแปลงการทำงานเยอะมาก
ใช้ทุกวัน อืม ใช่ค่ะอืม
แล้วก็เป็น product ใหม่ของ Google ที่ต้องแข่งขันในสมรภูมิ เอ ไอ ด้วยเนาะที่ติดค้างอีกคำถามหนึ่งก็คือแนะนำหน่อยคนที่อยากมาทำงาน
อืม
คนเก่งๆหรือว่าเนี่ยอยากได้รายได้ที่สูงอยากมาอยู่นี่เมืองแบบนี้วิวอย่างนี้อากาศดีอย่างนี้หรือว่าแบบอย่างน้อยๆมากอบโกยความรู้แล้วเอากลับไปช่วยประเทศก็ได้อะ
อืม
อยากจะมายืนอยู่จุดเนี้ยต้องทำยังไงครับบอกสอนน้องหน่อยฮะ
ทางที่ง่ายที่สุดสมัยก่อนคือไปเข้า Google ในประเทศนั้นๆนะคะ
ครับ
แล้วก็ถ้ามี role เปิดที่อเมริกาก็สมัครมา
ครับ ก็เหมือนกับทั้งคุณแตงแล้วก็คุณเน็ต่ก็ใช้ใช้รูทนี้
ใช ใช่ ใช่ค่ะ ซึ่งถ้าเกิดเราเกิดได้งานอ่าเราก็จะได้วีซ่าเข้ามาทำอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้ก็คือไม่สปอนเซอร์แล้ว
อืม ครับ ครับ
แล้วก็ไม่ใช่แค่ Google ค่ะแต่มันทุก
เพราะมันเป็นเชิง
ทุกทุก industry
policy ภาพใหญ่ด้วยเนาะทั้งในแง่ของตลาดแรง่งานอะไรอย่างงี้ใช่ไหมในเชิงน่
ใช ใช
โยบายการเมืองอะไรหลายอย่างด้วย
แต่ว่าทางที่ง่ายที่สุดถ้าน้องๆสมมติว่าอยาก Inspire อยากเป็นแบบ software engineer อย่างเงี้ยก็มาเรียนที่นี่แล้วก็น่าจะก็คือก็
อืม อืม ๆ ตามหาความฝันเอา
ก็ตามหาความฝันเอาถ้ามาเรียนที่นี่ก็น่าจะมีโอกาสเนาะ
ครับ ครับ แล้วถ้าถามในมุมอีกแบบก็คือทำยังไงถึงจะได้ทำงาน Google ครับ เขา เขาสอบสัมืภาษณ์อย่างไร
อ ม
เขาต้องการคนแบบไหน เออ
อืม
ทำไมถึงเขาถึงเลือกพี่ๆทั้งสองคนครับ
เออ
หนึ่งคือแบบต้องแบบ
โร
role fit
ครับ
คือเรามี background เรียนจบมาหรือว่าประสบการณ์อะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับ role ที่เราสมัครอันนั้นคือหนึ่ง
อันที่สองคือ leadership
สอง leadership
โอ้ อ๋อเขาเขาเขาดู leadership เลยอ๋อ
มีความเป็นผู้นำไหมมีทักษะมี skill อะไรอย่างงี้ไหม
อา
สาม
Googliness
ฮะ Googliness
เออ
Googliness
<laughs>
ก็ teamwork อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อ่า
ก็จะ
อืม
ใช่
เป็นของเขาเอง
เขาเรียกว่า Googliness
collaboration อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็สี่อะไรอ่ะ
เออ จี ซี เอ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เขายังดูอยู่เปล่าอ่ะ
อ๋อเออเออดูดูดู
จี ซี เอ
ใช่ General Cognitive Ability
อุ๊ยเหรอครับ
อ่าใช่
ดูกระบวนการคิดเหรอ
คือสมัยก่อนนะสมัยก่อน
ยังดูนะ
ตอน ตอนนี้ก็ดูแต่มันไม่ไม่ใช่เป็นแบบ brain teaser อะไรอย่างนั้นแล้วนะ
ครับ
สมัยก่อนจะชอบถามคลาสสิกคือแบบว่าเอ่อ
เออใช่
how many golf ball แบบ fit อยู่ในเออ
อ๋อ
fit fit in an เอ่อ
อาผมเคยได้ยิน
Boeing เซเว่นโอเซเว่นอะไรอย่างเงี้ย
อาๆๆๆ อุ๊ยคำถามแบบยอดฮิตเลยอะ
คือก็ไม่รู้ถามไปทำไมไง
ดู logic ดู logic
ถามไปเพื่อเออก็ก็ก็อย่างนั้นนะคะอืมหรือแบบเพราะตอนนั้นเพราะตอนที่เป็นคนสัมภาษณ์ก็สมัยก่อนโน้นก็จะก็จะถามอะไรแบบเหมือนอย่างเงี้ยจี
เออๆๆ
ซี เอ ต้องถามประมาณนี้แต่ตอนนี้เขาไม่ให้ถามแล้วเขาไม่ให้ถาม brain teaser คือเลิกมาตั้งนานแล้ว
อืม
อ๋อเหรอครับ
ใช่ค่ะแต่ว่าก็ยังยังวัดอยู่เนาะ จี ซี เอ อ่ะ
อืมก็วัดแบบ
เราวัดยังไงครับ
วัดแบบอื่นส่วนมากต้องให้ example ที่มี impact
analytical เนาะแบบแนวแบบ
แก้ปัญหายังไง
เออแก้ปัญหายังไงให้ scenario
อามากกว่าคือไม่ถึงขั้นว่าแบบไอ้นี่แล้ว
ใช่
แต่ว่าถ้าเป็น engineer ก็ต้องตามปกติ process นะคะต้อง coding
ครับ
ใช่
ต้องอะไรอย่างนั้นอยู่แล้ว
อาๆเข้าใจ
อันนี้ก็จะมีเสริมขึ้นไปเนาะ
ใช่ อ่าอันนั้นถ้าเป็น technical interview เขาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเลย
ครับ อ๋อโอ้โฮนี่ตรงนี้วิวสวยมากทำงานที่นี่มีความสุขอะไรที่สุด
ใช่ นี
เอ่
โอ
อแล้วเราก็พ้อเราพูดจบกล้องเราก็จะหมุนไป
ไม่เคยมีใครมาถามอะไรอย่างนี้เลยนะเนี่ยเออ
<laughs> นานๆทีมาครับ
<laughs> อ่ะคุณแตงอ่ะ
เราว่าก็แบบมันก็ fulfill ทุกด้านนะคะ
ครับ
สำหรับแตงนะแบบการงานก็
อืม
fulfill แบบส่วนตัวก็ fulfill แบบ Google เหมือนให้ทุกอย่าง
อืม
ฉันเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
นี่เดี๋ยวหกครึ่งก็เข้าไปกินข้าวได้แล้ว
เออเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว ใช่หกขึ้นเขาไปกินข้าวก็เรารู้สึกว่าเติบโตกับที่นี่ด้วยมั้งแบบ
อ๋อ
อยู่มาสิบสองปีใช่
อืม อืมจริงรู้สึกเหมือนกันรู้สึกว่าโตกับที่นี่ทั้ง personally แล้วก็ professionally
อืม
คือจริงๆไปกับ Google ทุกประเทศจริงๆย้ายข้ามทวีปคือจริงๆที่ได้มาอยู่อเมริกาจริงๆก็เพราะ Google พอย้ายมากับ
อืม
Google
อืม
แล้วก็รู้สึกว่า เป็นเป็นบริษัทที่จริงๆก็ยังก็แคร์คนเนาะ
อืมดูแลคนดี
มี culture ที่ดี แล้วก็เอ่อรู้สึกว่ามีสิ่งที่น่าสนใจอยู่ก็คือ เอ ไอ
อื
ซึ่งเป็นเป็นเป็นรู้สึกว่าเป็นอนาคต
ม ครับเหมือนเราได้ทำงานกับอนาคตอะใช่ไหม
ของเทคโนโลยีจริงๆ ใช่
ใช่
ทำกับสิ่งที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงโลก
จริงๆในแง่ของแบบ career development นะเนาะคือจริงๆเอ่อเน็ตก็ย้ายมาหลายหลายทีมมากหลายออฟฟิศ
ครับ ครับ
อืม
มากคือมันมีมีหลายอย่างให้เราได้เรียนรู้จริงๆอะค่ะ
ครับ
คือตั้งแต่ Ads ไป Cloud มาอยู่ฮาร์ดแวร์อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็เออมันมีหลาย Product จริงๆ แล้วเป็น Product ที่เราใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆ
อา อ๋อ
ก็เลยรู้สึกว่าเออเรายัง inspire กับมันอยู่
ครับ นี่ทำงานอยู่กับอนาคตและนี่คืออนาคตโอ้แต่ตรงนี้วิวสวยมากเลย
อืม
ยอดโอ้แสงดีทำงานอย่างงี้แบบ โอ๊ย
Well, my journey was not to be in the C-suite necessarily. Like I, I mean, just to be clear, I joined a company with no revenue at all, um, with no real business plan. And I just joined it 'cause I thought it was really interesting and they were doing important things for the world, which was delivering information. So again, I think that's just the same message, which is focus on what's important. Don't focus on the title. Don't focus on, on the things that don't really matter. The things that matter are getting, doing something valuable and important for the world and being able to do that well.